สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับเราสองคนเช่นเคยแบบนี้นะคะ ในเรื่องเล่าชาวบ้านนี่ต้องชาวบ้านแบบ
ชาวบ้าน
original
นี่ original เริ่มต้นต้องเป็นชาวบ้านจากนี้
ใช่แล้วนะคะ วันนี้อยู่กับอาจารย์สมภาคนะคะแล้วก็ดิฉันนุ่นณัชชานันท์ค่ะ
ครับ ครับผม
แต่ความจริงอาจารย์ต้องบอกว่ามีฉายามีชื่อเต็มๆใช่ไหมคะอาจารย์สมภาคคะ
มีครับผมขออนุญาตยอหัตถาวันทากราบนบพี่น้องที่เคารพที่ชมรายการเรื่องเล่าชาวบ้านวันนี้มีสองคนคู่ขวัญนะครับมาในวันนี้น้องนุ่นและสมภาคชูโชตินักพูดสบายเฉียงแห่งเวียงล้านนา
ค่ะ เวียงล้านนา
ครับ
เมืองเหนือ
มีฉายาไหมน้องนุ่น
ไม่มีค่ะอาจารย์คะ
งั้นตั้งให้เลยดีไหม
อ๋อ ค่ะ
ดีไหม
งั้นขอฟังก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวจะตัดสินให้ก่อนว่าดีไม่ดีค่ะ
พิธีกรหน้าหวานสลานเรื่องชาวบ้าน เป็นไงปรบมือได้นะถ้าพอใจพรุ่งนี้จดลิขสิทธิ์เลยนะ
ค่ะ สรานเรื่องชาวบ้าน
สลานเรื่องชาวบ้าน
เรื่องของคนอื่นเนี่ยสนใจตลอดใช่ไหมคะอ๋อเข้าใจแล้ว
สนใจตลอดมีไหมเรื่องชาวบ้านมีเรื่องอะไรสลานมาบอกพี่น้องหน่อย
เพราะฉะนั้นวันนี้ไปที่เรื่องแรกเลยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับคนที่คุณรักที่สุด
ครับ
บุตรหลานของคุณนี่เองนะคะโดยจะพาไปดูตอนนี้เนี่ยคือโลกโซเชียลเขาแห่แชร์กันเป็นคลิปนะคะที่เตือนภัยถึงพฤติกรรมของแก๊งลักเด็กซึ่งจริงๆอันนี้เนี่ยคือเป็นคลิปนะคะจากกล้องวงจรปิดค่ะโดยบันทึกเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเนี่ยคือหน้าโรงเรียนอนุบาลจะเห็นได้ชัดว่า
ที่ไหนเนี่ยที่ไหนประเทศไหน
อันนี้เกิดขึ้นที่มาเลเซียนะคะที่เมืองกาจังแต่ที่อยากจะให้เอามาให้ชมเนี่ยเพราะมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือกับใครเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
โดยภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยชายคนร้าย2คนในคลิปเนี่ยนะคะเขาก็ทำทีเข้ามาพูดคุยกับคุณแม่คือแม่เนี่ยกำลังพาลูกชายวัย5ขวบเนี่ยมาส่งที่โรงเรียน
โอ้
มาส่งตอนเช้านี่แหละนะคะปรากฏว่าก็เข้ามาทำเป็นคุยสอบถามเส้นทางนะคะไปเรื่อยเปื่อย
ครับ อยากสอบถามว่าไปตึกเบอร์เทคไปตรงไหนครับ
คล้ายๆแบบนี้นะคะแต่คงเป็นภาษามาเลเซียแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอจังหวะที่คุณแม่เผลอเนี่ยก็พุ่งเข้าไปอุ้มตัวเด็กนะคะแล้วก็วิ่งหนีขึ้นรถอย่างรวดเร็ว
โอ้
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้าแล้วหน้าโรงเรียนคือต่อหน้าต่อตาแม่เลยเป็นเหตุการณ์ลักพาตัวที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ยคือญาติของเด็กเนี่ยก็ได้เอาคลิปตรงนี้นะคะไปโพสต์ผ่าน
ครับ
Facebook นะคะชื่อว่าเคซี่ลีค่ะเพื่อจะให้ชาวเน็ตเนี่ย
เอาอุ้มไปแล้วอุ้มไปแล้วอุ้มไปแล้ว
นี่จังหวะนี้แหละค่ะ
โอ้โหคว้าเพียวๆเลยต่อหน้าเลย
ต่อหน้าต่อตาแม่
คุณแม่คานเลยเหรอนะคุณแม่ล้มลุกคลุกคลาน
คุณแม่นี่คือ พยายามที่จะขวางให้ล้ม
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็คือไม่ทันจังหวะนั้นนี่คือลูกชายเนี่ยไปพร้อมกับคนร้ายแล้วนะคะแล้วก็ขึ้นรถเหยียบออกไปทันทีโดยภาพนี้ค่ะไปโพสต์นะคะมีคนที่พยายามจะช่วยแชร์ชมกันไปแล้วเนี่ยกว่า
ครับ
500,000 ครั้งแชร์กันเยอะมากแล้วหลังจากที่เห็นในคลิปเนี่ยนะคะผ่านไปประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าๆปรากฏว่ามีรถแท็กซี่เนี่ยนะคะที่ขับรถมาพาเด็กเนี่ยมาส่งคืน
ครับ อุ้ย
บอกว่าคือหน้าตาเด็กเนี่ยคือจำได้เห็นในคลิปแล้วเนี่ยหน้าเหมือนมากเลย
อ๋อ
นะคะส่วนตัวเด็กเนี่ยก็คือปลอดภัยดีไม่ได้พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่ล่าสุดมาเนี่ยคือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็เปิดเผยว่าสามารถจับกลุ่มคนร้าย4คนนะคะที่เกี่ยวข้องเป็นแก๊งลักเด็กเนี่ยแหละ
ครับ อ๋อ
พร้อมกับของกลางเป็นเงินสดคือหลักล้านริงกิตเลยนะคะ
ล้านลิกิตนี่ก็ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยเยอะมากเพราะว่าถ้าเกิด300,000เนี่ยก็2 ล้านกว่าแล้วอ่ะเพราะว่าใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเป็นการลักพาตัวเรียกค่าไถ่
โอ้2.4 ล้าน ครับ
นะคะโดยทางผู้ชายคนร้ายเนี่ยก็คือติดต่อไปที่พ่อของเด็กนะคะเรียกค่าไถ่จำนวน 300,000 ริงกิตก็คือ2,400,000 กว่าบาท
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปรากฏคุณพ่อเนี่ยก็คือยอมนำเงินไปส่งมอบให้แล้ว
อ๋อ
แก๊งนี้เนี่ยก็เลยเหมือนเรียกแท็กซี่นะคะแล้วก็ให้เด็กเนี่ยคือมาส่ง
ครับ ครับ
ตามคำที่ขอเอาไว้นะคะก็เรื่องก็เลยจบค่ะแต่ตรงนี้ก็คือต้องสอบสวนกันต่อไปว่าแล้วมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรอีกด้วยไหมกับแท็กซี่เนี่ยนะคะ
อ๋อ นี่ก็หมายความว่ามาเตือนพี่น้องประชาชนคนไทยเอาเรื่องชาวบ้านที่มาเลเซียเอามาเตือนชาวบ้านเมืองไทยเรา
ใช่ค่ะ เพราะมันอาจจะเกิดขึ้นที่ไหนบนโลกก็ได้เขาไม่ได้จำกัดเหตุการณ์
ถูกต้องแล้วบางทีละอ่อนเดี๋ยวนี้มันโดนลักกันง่ายนี่ฮ้องว่าละอ่อนตอนแต่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีไปอยู่หน้าโรงเรียนถูกไหมนี่ดีว่ามีแม่อยู่นะ
นี่ขนาดต่อหน้าต่อตาแม่เลยนะ
ตอนนั้นที่ถ้าเกิดแม่ไม่อยู่นะแล้วลูกออกมาแล้วไปหลอกในโรงเรียนเมืองไทยเราเคยมีเข้าไปหลอกในโรงเรียนว่ามันรับเดี๋ยวนี้ต้องมีบัตรไปรับไปส่งกันไม่งั้นหน้าไม่เหมือนไม่รับไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องหน้ามีบัตรไปรับด้วยจริง
สำคัญมากแต่อันนี้ต้องย้ำนะคะว่าดูภาพดูคลิปมันไม่สำคัญเท่ากับการที่คุณเนี่ยคือดูแลลูกของตัวเองให้ดีที่สุดบอกให้เขารู้ด้วยเหมือนกันนะคะว่าคนที่แปลกหน้าก็ไม่ควรที่จะเข้าไปพูดคุยหรือเชื่อใจ
ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวใกล้ตัวที่มองข้ามไม่ได้จริงๆ
ครับนี่มันเรื่องของผมบ้างนะครับ <laughs> เนื่องในวันที่ 13 ตุลาคมวันนี้
ค่ะ
นะครับ 2558 เป็นวันตำรวจแห่งชาติ หรือวันตำรวจไทย หรือวันตำรวจของประเทศไทยนี่แหละนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนี่ครับ ตำรวจหญิง เต้น กลางถนน
ฮะ
รณรงค์สวมหมวกกันน็อกนี่เพื่อเปิดโครงการส่งเสริมการเคารพกฎหมายจราจรและสวมหมวกนิรภัย
อืม
100% นี่ 100% เลย
ค่ะ
นี่เรื่องเกิดขึ้นเมื่อว่า 12 ตุลาคมนะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานที่ว่าตรงนี้เป็นบริเวณแยกหอนาฬิกาจังหวัดอุบลราชธานีพลตำรวจตรีธวัชชัยนิราบุตรครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับและข้าราชการตำรวจภูธรก็ได้นำนะครับของมาแจกเป็นผ้าเช็ดหน้าพร้อมกับร้องเพลงประกอบการเต้น จากตำรวจภูธรนะครับที่เรียกว่าตำรวจหญิงนั่นเองสร้างสีสันและก็รอยยิ้มพริ้มเพลาที่มุมแก้มให้กับประชาชนที่สัญจรไปมาในจังหวัดอุบลราชธานี เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 13 นะครับตุลาคมเป็นวันตำรวจ
ค่ะ อืม
ก็เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าวัตถุประสงค์หลักก็คือว่าเป็นการจัดระเบียบในการขับขี่ยวดยานพาหนะในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพื่อให้ติดขัดน้อยลงแต่ว่าไม่รู้ เต้นแล้วจะติดขัดมากหรือเปล่าเพราะดูตำรวจแล้วเต้นได้คล่องดีเหลือเกินนะครับ
ต้องมีการจอดแวะดูบ้างแหละ
แวะดูที่จะเรื่องติดหนักละรณรงค์ในเรื่องการสวมหมวกกันน็อก
ค่ะ
ลดความรุนแรงเมื่อประสบเหตุนอกจากนั้นแล้วประชาชนก็ยังได้รับความปลอดภัยจากการเดินทางเท้ามากขึ้น
อืม
นี่ก็ทำเพื่อว่ารณรงค์ว่าระหว่างวันที่1ถึง20 ตุลานี้นะบอกกันตรงๆเจ้าหน้าที่เขาจะได้ประชาสัมพันธ์หลังจากนั้น21ถึง31
ค่ะ
ตุลานะครับเมื่อถึงเวลานั้นจะมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับซึ่งจุดสกัดเนี่ยปกติเนี่ยเราจะเห็นเป็นประจำซึ่งตอนนี้เลิกแล้วนะด่านลอยหรือที่เรียกว่าด่านจ๊ะเอ๋ไม่มีละแต่มีจุดสกัดซึ่งเป็นจุดประจำ
ค่ะ อืม ค่ะอืม ไม่มีแล้ว ค่ะ
ซึ่งมีการแจ้งเตือนเวลา10 วันแล้วนะหลังจากนั้นวันที่1 พฤศจิกายนบอกพี่น้องทั่วอุบลราชธานีเนอะตำรวจที่นั่นนะครับโดยการนำของพลตำรวจตรีธวัชชัยนิรานุชท่านบอกว่า1 พฤศจิกาเอาจริงนะมีการบังคับกฎหมายอย่างเคร่งครัดอันนี้ก็บอกไปในวันตำรวจแห่งชาติซึ่งเมื่อเช้าเนี่ย ผมดูคลิปนี้แล้วผมก็ไปเปิดดูเพลงมาร์ชนะครับเพลงมาร์ช
อืม
ของเพลงมาร์ช สันติราษฎร์
ค่ะ
เพลงนะของวงดุริยางค์ตำรวจ
ค่ะ
ซึ่งกล่าวไว้ดีมากเลยตอนต้นของเพลงนะในวันตำรวจนี่เขาบอกงี้
อืม
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน
อ่า
อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก และไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตนให้ยุติธรรม การกระทำด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์ไทย ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวันเปะเข้าประจันกับเราลายเพื่อประชา
โอ้โหปรบมือปรบมือ
ต่ออีกนิดหนึ่งเนื้อของเราเราเชือดพร้อมทั้งเลือดเราพีเอาชีวีของเราเขาแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย
ค่ะ โอเคนี่คือเป็นแบบว่าเนื้อเพลงพร้อมทำนอง
ครับ
ให้เด็ดต้องแบบในคลิปนะคะต้องมีท่าประกอบชัดเจนแบบนั้นอันนี้ถึงจะเรียกว่าถูกต้องเพราะว่าสารเนี่ยมันได้ถูกสื่อไปถึงคนที่อยู่ปลายทาง
เนื้อของเราเราเชือดพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวีของเราเขาแลกมาเพื่อให้ประชา
ไม่ได้ค่ะอาจารย์
ดำรงสุขสถาพรชัยไทยโย
แต่ว่ายังตัดสินให้ในคลิปเขาชนะอยู่นะคะ เพราะในคลิปเนี่ยเขาหลายคนแล้วก็มาพร้อมเพรียงกันมากทีเดียว
วันตำรวจต้องยกย่องคุณงามความดีตำรวจมีเป็นหลายหมื่นคนแต่ที่สำคัญตำรวจที่ทำงานและหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบวันนี้เป็นวันรำลึกถึงท่านที่ท่านได้เสียสละเสียทั้งกายทั้งใจตำรวจหลายท่านนะครับต้องติดตามคดีที่สำคัญมากมายเหนื่อยทั้งในเมือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียนไม่ใช่เรียนธรรมดานะ เรียนทั้งสังคมศาสตร์ประวัติศาสตร์และไม่พอยังเรียนด้านมนุษยศาสตร์
ทุกอย่าง
นิติศาสตร์ไม่พอยังเรียนวิทยาศาสตร์อีกเพราะมีนิติวิทยาศาสตร์อีกโอ้โหได้อยู่ในสังคมนี่เหนื่อยจริงๆ
เพื่อที่จะดูแล
ครับผม
คนในสังคมแต่สำคัญที่สุดคือการดูแลคนในครอบครัวคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดของคุณเนี่ยแหละนะคะจะต้องดูแลกันดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการดูแลคนในครอบครัว
อ๋อ
คนที่เรารักเนี่ยแหละนะคะซึ่งแน่นอนแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างถ้าเกิดมีใครคนหนึ่งในบ้านเนี่ยป่วยขึ้นมาไม่ใช่แค่เขาที่ป่วยละ
ครับ
เพราะว่าทั้งครอบครัวทั้งบ้านเนี่ยเหมือนป่วยไปด้วยกันทั้งหมดเลย
โอ้จริงเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะดีกว่าไหมนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหันมาดูแลกันซะตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ต้องป่วยยังไม่ต้องเป็นโรคอะไรที่มันร้ายแรงเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดยังไงช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อในเรื่องเล่าชาวบ้านค่ะ
ครับผม
ที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วงผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
024669955
ถ้าอยากมีความสุขสัก1 ชั่วโมง ลองหลับตา ถ้า1 ปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
คัดจมูกเนื่องจากหวัด ใครก็เป็นได้เหมือนกัน นั่น ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง2493มีจำหน่ายแล้วใกล้บ้านคุณ
ทุกข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นคุณต้องรู้
มีแขกรับเชิญพิเศษมาบอกเรื่องราวเด็ดๆที่คุณต้องรู้
รวมทั้งคลิปเด็ดเกาะกระแสแชร์สนั่นโลกโซเชียลที่คุณต้องรู้
ทันเหตุการณ์ทุกเรื่องข่าวที่เราสองคนสรรหามาเล่า
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8:30 น.เป็นต้นไปทางททบ 5 ในรายการ 5 เช้าข่าวใหญ่
ในรายการ5เช้าข่าวใหญ่
กลับมาในช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกไว้แล้วคุณผู้ชมคะว่าทุกวันนี้เนี่ยการดูแลคนที่เรารักนะคะ คนสำคัญของครอบครัวเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงอันดับต้นๆนะคะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเนี่ยนะคะ คนสำคัญของเราเกิดเป็นโรคขึ้นมาวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเราสองท่านจะมาแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพวกเขานะคะ หลังจากที่คนรักเนี่ยคือต้องมาป่วยเป็นโรคมะเร็ง ซึ่งเธอฝ่าฟันมันมาได้อย่างไรวันนี้อยู่ด้วยกันนะคะ กับพี่ปุ้ยพิมลวรรณค่ะ แล้วก็พี่ตั๊กสิริพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผมโอ้โหพี่ปุ้ยพี่ตั๊กมาน่ารักจริงๆเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือทั้งสองท่านเนี่ยพูดเลยว่าเป็นคนที่ดูแลครอบครัวมาอย่างดีโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องถามขออนุญาตถามที่พี่ปุ้ยก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าคือถ้าใครติดตามผลงานอยู่เนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่าคุณพ่อพี่ปุ้ยเนี่ย
อ่า
มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ตอนนี้ท่านเป็นอย่างไรบ้างล่ะ
ใช่ค่ะจริงๆ จริงๆคุณพ่อไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาก่อนเลย คุณพ่อเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักมากนะคะ
อืม
ในวัย 76 นะคะอาจารย์ คุณพ่อปั่นจักรยาน 20 กิโลทุกวัน
ค่ะ อืม
นะคะแล้วคุณพ่อก็ยังแบบว่าเล่นกล้ามด้วย ปรากฏว่ามีวันหนึ่งเช้ามากเลยค่ะ คุณพ่อเนี่ยอยู่ดีๆก็ช็อกแบบว่ายืนอยู่เงี้ยค่ะแล้วก็ล้มตึงลงไป โชคดีที่ว่าเป็นเช้าตี
อืม
4:30อาจารย์
อ
ไม่รู้อะไรดลืใจให้ปุ้ยต้องตื่นขึ้นมาเหมือนกัน
ม
แล้วก็สามารถที่จะไปช้อนศีรษะคุณพ่อได้ ก็ปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ยออกหมดเลยข้างล่างอาจารย์เขาเรียกเหมือนธาตุแตก
ธาตุไฟแตกเลยนะ
นะคะเสร็จแล้วปุ้ยก็เรียกรถพยาบาลมารับ คุณพ่อพยายามจะยื้อค่ะอาจารย์คืออย่างเงี้ยพยายามดึงแล้วก็ปุ้ยปุ้ยจะพูดตามปุ้ยบอกพ่อไหวไหมไหวไหวไหวอะไรอย่างเงี้ย นั่งรถพยาบาลไป ก็ปรากฏว่าไปตรวจเจอนะคะว่าความเสื่อมของร่างกายคนเรา คุณพ่อเนี่ยอายุ 76 แล้ว ความที่แข็งแรงมากๆ ก็ไม่เคยที่จะมาดูว่าเอ๊ะ ถ่ายเป็นเลือดมา 2-3 วันแล้ว จริงๆถ่ายเลือดมา 2-3 วันแล้ว ด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยทานน้ำผักผลไม้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองขับถ่ายอะไรยังไง
ค่ะ
แล้วก็ฮึกเหิมไงเข้าใจว่าตัวเองแข็งแรงตลอดเวลา
ครับ
ปรากฏไปตรวจเจอค่ะว่าลำไส้เล็กส่วนปลายของคุณพ่อเริ่มที่จะเสื่อมแล้วก็ทำงานผิดปกติ
ค่ะ
ก็เลยมีเลือดไหลออกมานะคะคุณพ่อก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย7
อืม
วัน พอออกมาเท่านั้นแหละค่ะจากคุณพ่อที่แข็งแรงมีกล้าม แล้วก็ปั่นจักรยานทุกวัน
ครับ
ก็คุณพ่อหลังค่อมเลยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบฟันก็เริ่มไม่สบกันแล้วเวลาจะกินอะไรก็เหมือนคนแก่ค่ะพูดง่ายๆน้ำหนักคุณพ่อค่ะ
น้ำหนักไปสักเท่าไหร่ครับ ครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็น่าจะลดลงไปเยอะปุ้ยบอกอย่างนี้เลยนะคะ และอย่างพวกเราเนี่ยนะคะอาจารย์
ครับ
30-40 เวลาออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็จะต้องดูแลตัวเองเนี่ย6-7 เดือน
ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยแบบโทรมมากแล้วพูดง่ายๆเลยว่าถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านนะคะนั่งรอวัน แล้วตอนนั้นปุ้ยก็ต้องปั่นเป็นปั่นเพราะอาหารทุกอย่างจะต้องปั่นหมดเพราะมันเกี่ยวกับลำไส้ คุณหมอไม่ให้ทานวิตามินเสริมใดๆทั้งสิ้นเลย
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าวันหนึ่งพี่ปุ้ยไปเจอคุณตุ๊กตาอุบลวรรณคุณพ่อคุณตุ๊กตาเนี่ยเรียกว่าเป็นโรคแพ็กเกจทั้งหมดของผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ
กระทุ้งมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลคือคุณพ่อของคุณตุ๊กตาเนี่ยนะเรียกได้ว่าสูงมาก
ค่ะ
400 คอเลสเตอรอลกว่า 190เนี่ยคุณพ่อคุณตุ๊กตา
เบาหวาน
ชนิดที่ว่าถ้าจะช็อกเนี่ยนะก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันคุณตุ๊กตาเนี่ยเขาไปเจอเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงที่มาจากเกาหลีค่ะด้วยความที่เขาทำรายการเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะเขาก็ให้คุณพ่อเขาทานโดยปกติเนี่ยคุณพ่อคุณตุ๊กตาวันนั้นเข้าผ่าตัดด้วยโรคต่างๆพวกนี้นะคะเสียตังค์ไป
ครับ
500,000 บาทนี่เขาเล่าให้พี่ปุ้ย
ค่ะ
วันเดียว
ฟัง
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยกินยาเดือนละ 30,000 บาทเพื่อที่พยุงให้โรคเนี่ยมันอยู่กับตัวเองได้อย่างปลอดภัยอ่ะไม่ให้มันเป็นมากขึ้น 30,000 บาทมา3 ปี
ครับ
จนกระทั่งมาเจอเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวนี้ตอนนี้คุณพ่อคุณตุ๊กตาเนี่ยนะคะแค่ค่ายาก็เหลือ 2,000 กว่าบาทเป็นค่ายาความดันนิดหน่อยตามภาษาคนสูงอายุ
ค่ะ
พอฟังเรื่องคุณตุ๊กตาแบบนี้แล้วเนี่ยพี่ปุ้ยไปถามเขาเลยบอกว่า เรื่องจริงหรือเปล่าคือถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยขอได้ไหมจะเอาไปให้คุณหมอประจำตัวคุณพ่อเราดูบ้างเพราะพ่อเราเนี่ยก็อย่างที่ว่าไม่ได้เป็นแพ็กเกจอะไรกับใครเขาเลยไม่ได้เป็นโรคอะไรกับใครเขาเลยแต่ว่ามาโทรมเพราะว่าต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเท่านั้นเองก็เลยเอาเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยแหละค่ะไปให้คุณหมอประจำตัวคุณพ่อดูมันเป็นสมุนไพรตัวแรกและตัวเดียวค่ะที่คุณหมออนุญาตให้พ่อกินเสริมอาหารได้
อืม ค่ะ อ
ก็ให้พ่อกินไปืเลยเป็น2
ม
เดือนเป็นแพ็กเกจ2 เดือนปรากฏว่าเนี่ยแหละค่ะอันนี้คือหลังจากออกจากโรงพยาบาลนะคะเริ่มจับจักรยานออกมาปั่นเหมือนเดิมแล้วตอนนี้เพิ่งกลับจากเชียงใหม่ปั่นเหมือนเดิมได้แล้วค่ะ20 กิโลเหมือนเดิมความรู้สึกของลูกก็คือเราได้พ่อกลับมาเพราะจริงๆแล้วตอนที่พ่อล้มเนี่ยแม่เพิ่งเสีย
ค่ะ อืม อ
อาจจะเป็นไปได้หืลายๆอย่าง
ม
ขอโทษครับพี่ปุ้ยคุณพ่อได้อยู่เชียงใหม่
คุณพ่อตอน ก่อนอยู่เชียงใหม่เจ้าตอนนี้เนี่ยกลับมากรุงเทพมาอยู่กับปุ้ย
อ๋อ อ๋อ
แต่ก่อนนี่คือตอนที่คุณแม่ยังไม่เสียอยู่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็ให้เข้ามาอยู่ด้วยกันคือตอนนี้บรรยากาศในบ้านดีมาก
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยไปปั่นจักรยานอยู่ที่เจียงใหม่เจ้า
เคยเดินเข้าบ้าน ไปปั่นอยู่จักรยานที่เชียงใหม่
แข็งแรงแล้วเจ้า
ตอนนี้ปั่นยังไงรู้อาจารย์
อะไรครับ
80 กิโลเจ้าต้องบอกว่ากลับมาเดี๋ยวนี้เลยห้ามปั่นหนักขนาดนั้นเพราะวัย
โอ้โห ค่ะ
76 แล้วอะไรเนี่ยก็แบบแข็งแรงเหมือนเดิมลูกมีความสุขมากบอกเลยว่าลูกมีความสุขมากแล้วเราก็เล่าเรื่องนี้ให้ตักฟังค่ะแต่ว่าก่อนที่อยากจะบอกอย่างอื่นเลยคือหลายคนสงสัยแล้วไอ้เห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยมันเป็นมายังไงก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามันอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลเกาหลี
ค่ะ อืม
แล้วคนที่นำเข้าเนี่ยคือคุณหมอดำรงนะคะท่านอยู่ที่โรงพยาบาลวิภาวดีก็สร้างความมั่นใจให้เราระดับหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ อืม
เอามาฝากให้คุณผู้ชมเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษอันนี้ก็คือโปรแกรม2
อืม
เดือนเหมือนที่คุณพ่อพี่ปุ้ยทาน
อ่า
ตกวันละ35 บาทบอกตรง สำหรับสุขภาพตกวันละแค่35บาทเท่านั้นเองทานได้2
แต่ทานได้ 2 เดือนนะคะ
เดือนค่ะแล้วตอนนี้คุณหมอดำรงบอกเลยสำหรับแฟนรายการนี้นะคะลดไปเลย
อืม
40% สอบถามข้อมูลได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ 022903999 แล้วก็ที่ 1577
อืมเพราะฉะนั้นไปทางพี่ตั๊กบ้างดีกว่าแล้วพี่ตั๊กเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงตรงนี้บ้างคะ
แต่ ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะมันเหมือนเป็นการบอกบุญกันเนาะพอน้องตุ๊กตาเขาไปเจออย่างนั้นนะกับคุณพ่อเขาก็มาบอกพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยเจออย่างนี้พี่ปุ้ยมาบอกพี่มันเหมือนเป็นการบอกบุญนะคะ
ค่ะ
บอกต่อกันเรื่องสุขภาพดีๆอะไรเงี้ยอย่างของพี่ตั๊กเองเนี่ยแม่พี่เป็น อาจารย์คะคือไอ้โรคพวกนี้ความดันเบาหวานหัวใจคอเลสเตอรอลเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าโรคแพ็กเกจเนาะ
ครับ
อ่า
เป็นโรคใดโรคหนึ่งไอ้พวกนี้มันก็จะพ่วงตามมาอะไรเงี้ย
อืม คือถ้าเป็นผู้สูงอายุด้วยแล้วเนี่ยอัตโนมัติเลย
ถูกต้องแล้วก็คุณยายพี่ตั๊กเนี่ยท่านเสียชีวิตด้วยโรคเหล่านี้แหละค่ะและแม่ของพี่ก็ได้รับมรดกตกทอดโรคเหล่านี้มาจากคุณยาย
นะคะ ค่ะ อืม
ซึ่งพี่ก็กลัวเหมือนกันว่ากลัวจะมาถึงเหมือนกันซึ่งเป็นมรดกที่เราไม่อยากได้เลยนะคะแต่ว่าบังเอิญว่าในเคสของแม่พี่ตั๊กเนี่ยยังเป็นไม่หนักเท่าในของคุณพ่อพี่ปุ้ยหรือของคุณพ่อน้องตา
ค่ะ
ค่ะ
ของแม่ตั๊กของแม่พี่ตั๊กก็ยังต้องกินยาเบาหวานความดันหัวใจก็ยังต้องทานอยู่นะคะแค่เดินขึ้นชั้นสองเนี่ยแม่พี่เขาก็เหนื่อยแล้วจะมีอาการ
อยู่ที่นครสวรรค์
อยู่ที่นครสวรรค์ค่ะอาจารย์ใช่ไหมแม่หนูเนี่ยเดินขึ้นชั้นสองนี่ไม่ไหวแล้วนะจะมีอาการหอบแล้วแบบว่าแกบอกว่าหายใจไม่ทันแกจะ
ค่ะความดันใช่ไหมเป็นแบบมันจะมาด้วยกันความดันหรือหัวใจอะไรตรงเนี้ยนะคะ
อย่างเงี้ยอ๋อใช่ ถูกต้องแล้วก็ขับรถไม่ไหวขับรถเองก็ไม่ได้นะคะแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยแม่ตุ๊กตาพอได้ฟังเรื่องของตุ๊กตาแล้วเนี่ยพี่อยากให้แม่พี่ลองทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงนี้บ้างจังเลยน้องตุ๊กตาก็ใจดีใจดีจัดมาให้นะคะก็เลยส่งมาให้แม่ทาน
อืม อืม ค่ะ
ไม่ถึง2 เดือนนะคะแม่โทรกลับมาเลยว่าอุ๊ยจัดมาให้แม่อีกได้ไหม
อืม
เพราะว่าตอนนี้แม่ไม่ต้องกินยาเบาหวานความดันหัวใจแม่พี่ไม่ต้องกินแล้ว
เพราะว่า คือเท่าที่ดูเนี่ยทั้งกรณีของทางพี่ปุ้ยพี่ตั๊กเนี่ยคือ2
กินตัวนี้ตัวเดียวเลย
เดือนในช่วงประมาณ
ค่ะ
อืมใช่
นี้นะคะ สรรพคุณเลยจริงๆแล้วเนี่ยของเห็ดหลินจือแดงเนี่ยคือเขาช่วยในส่วนไหนยังไงบ้างคะ
ช่วยบำรุงเซลล์ค่ะแล้วก็ช่วยดูแลเรื่องของเราจริงๆต่างๆเนี่ยของพวกเราเนี่ยนะคะมันก็เสื่อมไปตามวัย
อืม
อืม
ค่ะ
มันก็จะช่วยปรับสมดุลด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ดีที่สุดคือตอนนี้คือดูแลเรื่องปริมาณน้ำตาลในเลือดดูแลเรื่องความดันอะไรต่างๆแต่เราต้องบอกเลยนะคะว่าเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงที่เรามาบอกเนี่ยไม่ใช่ยานะคะเพราะฉะนั้นมันแค่ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายเราเนี่ยเป็นปกติมากขึ้นแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยความดันหัวใจภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งทานยิ่งดีนะคะและที่เรามาบอกเนี่ยอยากจะให้ทุกคนสุขภาพดีอย่ารอให้เกิดเหตุการณ์แบบพ่อเราหรือแม่เราก่อนโดยเฉพาะคนเป็นเบาหวานคนเป็นเบาหวานเนี่ยตุ๊กตายืนยันเลยว่าฉี่เนี่ยเขาเรียกว่ามดตอมอ่ะ
อืม อืม คือจะบอก อ่า
อืมอืม
ดีขึ้นเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ปุ้ยเห็นว่า หลายคนเป็นแบบนี้ก็ส่งให้เพื่อนพ่อทานค่ะบางคนก็แผลแห้ง
อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะคือโรงงานที่เกาหลีก็อยากจะมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เห็ดหลินจือเนี่ยที่มาที่ไปดีมากมีมาตรฐานโรงงานผลิตรัฐบาลเกาหลีรับรองและที่สำคัญก็คือว่า คุณหมอดำรงเป็นผู้นำเข้าคุณ
อืม
ค่ะ
หมอดำรงเลาหะพงษ์ชนะค่ะท่านอยู่ที่ โรงพยาบาลวิภาวดีแล้วเราจะกินเห็ดหลินจือได้ยังไงเนี่ยเขาก็มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลด้วยค่ะ
วิภาวดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้รีบโทรไปที่1577นะคะหรือว่า 022903999 เลยนะคะวันนี้เราให้ราคาพิเศษจริงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับ30สายลด 40% เพื่อสุขภาพวันละแค่35
อืม
บาทเท่านั้นเอง
คือคนที่ไม่สบายนะคะจะเป็นโรคอะไรก็ตามหรือคนที่เนี่ยปกติอย่างเราท่านเนี่ยก็สามารถทานได้เป็นการป้องกันไว้ก่อนอยากจะให้แบบว่านะเอาไปฝากคนที่คุณรักกันเนาะดูแลซะตั้งแต่
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เนิ่นๆนะคะ
เราตั้งใจมาบอกเพราะว่าเราดีใจที่วันนี้เราได้มาเจอเห็ดเราก็อยากจะบอกให้ทุกคนมีสุขภาพดี
ค่ะ ได้
ใช
แบบพวกเราด้วยค่ะ
่
แสดงว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีคือเหมือนกับว่าเป็นการดูแลคนที่เรารักนะ
ค่ะ
อืม
คะมันดีกว่าค่ะการที่เราดูแลเขาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของ
ใช่
ใช่
การป้องกันก่อนที่จะ เกิดอะไรที่มันเป็นโรคเป็นอะไรตามมาทีหลังต้องมาแก้
อย่าให้มาเจอแบบเราเพราะคุณอาจจะไม่โชคดีแบบเราสองคนก็ได้
ต้องมารักษา
ค่ะ
ค่ะขอย้ำเบอร์อีกทีนะคะ 1577นะคะหรือ
นะคะยังไงก็ต้องฝากเอาไว้ด้วย
022903999 รีบโทรไปเลย
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทั้งสองท่านค่ะขอบพระคุณนะคะพี่ปุ้ยพี่มนต์วันแล้วก็พี่
ขอบคุณค่ะน้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ตังสิริพรค่ะ
ขอบพระคุณจัดนะครับยินดีนะครับนะ
ค่ะ ยินดีเจ้ายินดีที่ได้รู้จักเลยนะเจ้า
ครับผม
เวียงล้านนาเช่นกันนะคะส่วน
เอาสิ่งดีๆมาบอกกัน
ช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะในเรื่องเล่าชาวบ้านค่ะ
มาโนโปรวิทแทค มาโนโปรวิทแทคประกอบด้วยวิตามิน A D B1 B2 B6 และวิตามิน C มาโนโปรวิทแทคช่วยบำรุงร่างกายมาโนโปรวิทแทคจากแหลมทองการแพทย์
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แมตช์ยิ่งใหญ่ของสิงห์ฟุตบอลลีกฟุตบอล 7 คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะเกิดขึ้นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซี
If they think it's possible, it's possible.
สองทีมเท่านั้น ที่จะได้ชิงแชมป์ในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์
We are Singer family.
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ปัญหาผมหงอกขาวใช้แชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์สระผมทิ้งไว้เพียง 5 นาที แล้วล้างออกง่ายๆเพียงแค่นี้ ผมหงอกขาวก็กลายเป็นผมดำและดูหนุ่มขึ้นสาวขึ้นแชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์
ทุกข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นคุณต้องรู้
มีแขกรับเชิญพิเศษมาบอกเรื่องราวเด็ดๆที่คุณต้องรู้
รวมทั้งคลิปเด็ดเกาะกระแสแชร์สนั่นโลกโซเชียลที่คุณต้องรู้
ทันเหตุการณ์ทุกเรื่องข่าวที่เราสองคนสรรหามาเล่า
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8:30 น.เป็นต้นไปทางททบ 5 ในรายการ 5 เช้าข่าวใหญ่
ในรายการ5เช้าข่าวใหญ่
กลับมาในช่วงนี้นะคะกับเรื่องเล่าชาวบ้านเราจะพาไปดูประเพณีนะคะที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือศาสตร์เดือน10ที่ภาคใต้วันนี้หมวยเรค่ะจะพาไปดูก็คือพิธีชิงเปรตนะคะเป็นประเพณีศาสตร์เดือน10พี่น้องชาวใต้นี่แหละนะคะซึ่งจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปติดตามกันค่ะใน
หมวยเลเซอร์เวย์
หมวยเร ท้องถิ่นค่ะ
ท้องถิ่นกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรพามาดูประเพณีที่สำคัญของพี่น้องชาวใต้ในกรุงเทพมหานครนะคะนั่นก็คือประเพณีศาสตร์เดือน10ค่ะซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาช้านานเป็นการทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ร่วงลับไปแล้วนะคะและวันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญค่ะเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะมีพิธีชิงเปรตค่ะ ประเพณีศาสตร์เดือน10เป็นประเพณีสำคัญแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษของพี่น้องชาวใต้ทั้ง 14 จังหวัดค่ะ โดยเชื่อว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วจะกลับมาเยี่ยมเยือนลูกหลานในช่วงวันแรม1ค่ำเดือน10ถึงวันแรม15ค่ำเดือน10แต่สำหรับพี่น้องชาวใต้ที่ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านก็ได้รวมตัวกันจัดงานศาสตร์เดือน10สืบทอดประเพณีสำคัญเอาไว้ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้คือบ้านเดิมเนี่ยเป็นคนที่ไหนเอ่ย
บรรพบุรุษเป็นคนนครศรีธรรมราชครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มาโตที่ประจวบก็ยังเป็นคนใต้อยู่ครับ
อ่า
ไม่มีโอกาสได้กลับนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันทำงานนะครับ ก็ถือโอกาสมาที่นี่ที่สะดวกที่สุดนะครับ
อืม
ถ้ามีโอกาสจริงๆต้องลงไปที่บ้านเลยนะครับ ที่ประจวบนะครับ แต่ว่าวันนี้เราติดงานจริงๆลงไม่ได้ ก็มีโอกาส2 ชั่วโมงก็ต้องแวะมาที่นี่ครับ เพราะเป็นทุกปีที่ต้องทำนะครับ
ค่ะ
จะหาโอกาสทำให้ได้ครับ
พี่มาทุกปี
มาทุกปีที่นี่
ใช่
อืมแล้วอย่างนี้มีโอกาสได้กลับที่บ้านบ้างไหมคะ
ที่จริงอะพี่อยากจะกลับบ้านแต่ว่าทำงานอยู่อะมันต้องลาหลายวันนี้คะ
อ่า ค่ะแล้วอย่างของที่เอามาไหว้นี่มีอะไรบ้างคะที่เอามา
ถ้าตามประเพณีก็จะมีพวกลาขนมลาเนาะ ก็มีหลายอย่างผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะที่เราได้เห็นบรรยากาศของพี่น้องชาวใต้ที่กรุงเทพอย่างนี้
ชื่นใจนะเหมือนมีความรู้สึกว่าเราอบอุ่น เจอคนแล้วก็พูดจาภาษาเดียวกัน
อ่า <laughs> คือเราพูดกันได้
<laughs> ทำนองเดียวกันใช่ใช่ใช่
งานบุญศาสตร์เดือน10พี่น้องชาวใต้จะเตรียมอาหารทั้งคาวหวานมา2ส่วนสำหรับถวายพระและไหว้บรรพบุรุษค่ะ ซึ่งขนมที่ใช้ในงานจะมีอยู่หลักๆ5ชนิดด้วยกัน
ในอาหารสิบก็จะมี ไอ้สำรับเขาเรียกยกหนับยกหนับคือสำรับที่สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยอาหารการกินมันจะมีขนมอยู่5ประการซึ่งจะต้องมี 5 อย่างนะขนมลา
อ่ามีอยู่ห้าอย่างอ่าค่ะ ขนมลา
ลานี่คือแทนเสื้อผ้าแพรพัน
อืม
ทำบุญก็เขาเนี่ยญาติโกจะได้ใช้ใน
ค่ะ
แล้วก็ พองเนี่ยขนมพองนี่คือเป็นแพร
ฟอง ค่ะ
สำหรับว่วงไปสู่ว่วงมหานรกเลยไปสู่ที่เป็นสุขนะครับ
อืม
แล้วก็สามก็ขนมบ้าบ้าก็คล้ายว่าถอยบ้าเป็นกีฬา
ค่ะ
ว่างๆเราในนรกภูมิอาจจะมีเล่นบ้าเล่นเบอร์อะไรกันนะแล้วก็ขนมดีซัมและขนมกงพวกนี้ก็เป็นแต่มัน
ค่ะ
แทนเบี้ยจ่ายเบี้ยแล้วก็แทน เครื่องรั่วพันต่างหูต่างเหอพวกนี้อันนั้น5ประการนี้เราทำบุญให้เขาก็ได้ไปใช้ตามนิยายหรือตามวัฒนธรรมของเราที่ถือปฏิบัติและวันสุดท้ายวันนี้คือวันแรม15ค่ำซึ่งจะต้องส่งบรรพบุรุษเราที่มาทำบุญเนี่ยกลับไปยังนรกภูมิ
อืม
นะครับหลังจากรับส่วนบุญแล้วก็กลับไปเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการทำบุญใหญ่ทุกคนจะเอาอาหารหวานคาวมาเลี้ยงพระมาทำบุญพระพอหลังจากพระฉันเสร็จหรือพระให้ชยันโตได้เวลาแล้วเปรตก็ทานเรียบร้อยพวกเราก็
ค่ะ
ไปแย่งของที่เปรตกินเนี่ย
ค่ะ
มารับประทานถือว่าเป็นสิริมงคล
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสีสันของประเพณีศาสตร์เดือน10ปีนี้แล้วนะคะนั่นก็คือพิธีชิงเปรตค่ะตอนนี้ก็จะมีประชาชนนะคะมายืนรอรอบๆโต๊ะเนี่ยเยอะมากจริงๆเพราะว่ากันว่านะคะแค่5 นาทีเนี่ยจะหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยววันนี้เรจะลองดูค่ะว่าจะหยิบอะไรไปได้บ้างนะคะ
เมื่อได้ยินสัญญาณให้เริ่มพิธีชิงเปรตทุกคนก็ล้อมเข้ามากันเยอะมากค่ะ กว่าเรจะเอาตัวรอดออกมาได้ก็แทบหมดแรง แต่เรไม่ได้ออกมามือเปล่าแน่นอน
ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นของที่ได้มาจากงานชิงเปรตวันนี้นะคะนี่ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะเรจะพาไปดูประเพณีหรือว่าภูมิปัญญาชาวบ้านที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอ้โห สุดยอดแท้ๆเลยก็คือหมายความว่าขนาดว่า
ค่ะ
เป็นญาติพี่น้องตายล่วงลับไปแล้วไปอยู่ในขุมนรกนะครับยังห่วงใยเลยอะ
ค่ะ อืม
ถึงทำไม่ดีนะแต่เป็นญาติกันก็
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นชายประเพณีพิธีชิงเปรตของทางภาคใต้
ชิงเปรต ชิงเปรต ครับ
แล้วอย่างที่ภาคเหนือเนี่ยอาจารย์คะมี
ประเพณี
กรณีอย่างนี้ไหม
ตาลก่วยสลาก ตาลก่วยสลากห่อเป็นมันกวยเนี่ยนะแล้วก็ไปวางที่วัดแล้วก็มอบเพื่อกับเหมือนกันครับผม
อืมอืมอืมค่ะ อ๋อก็คือถือว่ามีหลากหลายนะคะ นี่เป็นเรื่องรอบๆนะคะที่เราหยิบมาฝากกันค่ะ อย่าลืมนะคะ สามารถติดตามเราได้รวมถึงในช่องทาง Facebook ของเรานะคะ ไปได้ที่ facebook.com/ เรื่องเล่าชาวบ้านนะคะ เรื่องราวปัญหาสุขภาพต่างๆ
ครับ
ก็สามารถฝากมาได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับเราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ยกมือไหว้สาวันทากราบนบไปก่อนนะครับนะ